สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแรกนึกว่าเลี้ยงไว้ดูนะครับ เพราะว่าแพะมันจะตัวสวยนะครับนี่
มา10 กว่าปีแล้ว
อ๋อเลี้ยงแพะมา10 กว่าปีแล้ว นี่แกจะวางไว้ประมาณนี้ แล้วมันก็จะกินเปลือกมันจนหมดเลยนะครับนี่
3 เดือน
โอ้แพะเลี้ยงคือออกมา3 เดือนเราสามารถขายได้เลยนะ แล้วตัวโตเลย
ขายได้
ขายนี่ สวัสดีครับ ครูชินคนธรรมดานะครับ วันนี้มาเที่ยว ฟาร์ม แพะนะครับ แพะนี่ถือว่า เป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราจะไม่ค่อยมีแพะ เลี้ยงกันเท่าไหร่นะครับ แต่พอดีผมมาเจอนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แกจะทำเป็นฟาร์มเลย เมื่อก่อนนี่เห็นแกเลี้ยงไม่เยอะนะครับ ที่แรกนึกว่าเลี้ยงไว้ดูนะครับ เพราะว่าแพะมันจะตัวสวยนะครับนี่ พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วปรากฏว่าแก ทำเป็น เลี้ยงขายเลยนะครับทำเป็นเกษตรกร เป็นฟาร์มเลย เป็นฟาร์มเลี้ยงแพะเลย นะครับ แล้วแพะเนี่ยมันจะออกลูกไวนะครับ ปีหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ว่า มันจะออกกี่รอบนะ แต่เขาว่าปีหนึ่งเนี่ยจะได้เยอะนะครับ ได้ลูกเยอะ แล้วก็จะขายได้ ราคาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา มาคุยกับเจ้าของฟาร์มเนาะ ว่า แกเลี้ยงยากไหมรายขายได้เท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ชื่อยายอะไร
บุญชูจ้า
ชื่อยายบุญชูนะครับ นามสกุลอะไรครับ
เนียมโพจ้า
ยายบุญชูเนียมโพใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ เลี้ยงแพะมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
มา10 กว่าปีแล้ว
อ๋อ เลี้ยงแพะมา10 กว่าปีแล้ว เลี้ยงยากไหมครับแพะ
ไม่ยาก
เลี้ยงยังไงครับ เลี้ยงแพะเนี่ย
หากระถินให้กิน
อ๋อ ทำอยู่อย่างนี้แล้วก็ไปหาไปตัดกระถินเนาะ
จ้าไปตัดกระถิน
กระถินนี่เราไม่ได้ปลูกเองเนาะครับ
ไม่ได้ปลูกไปเที่ยวหาตัดเอา น้ำข้างถนน
อ๋อ ไปตัดตามข้างถนนเสร็จแล้วปุ๊บ
ไปตามซอกตามซอย
ตามซอกตามซอย เสร็จแล้วไอ้แพะนี่เขาจะกินใบมันใช่ไหมครับ
กินใบแล้วก็ปอกเปลือก
กินแล้วก็ปอกเปลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่แพะกินนะครับนี่ นี่ต้นกระถิน นี่
โดยมันปอกเปลือกออกจากต้น
พอกินใบมันก็จะกินเปลือกมันด้วยนะครับ เปลือกกระถินนี่ แกจะให้ไว้ประมาณนี้นะครับ นี่แกจะวางไว้ประมาณนี้ แล้วมันก็จะกินเปลือกมันจนหมดเลยนะครับ นี่มันกินอยู่นี่ วางไว้ข้างบนอย่างนี้
ให้วันละ2 เวลาเช้าเย็น
นี่ มันจะกินอยู่ลักษณะอย่างนี้ ตอนนี้คือมันกินหมดแล้วนะครับเนี่ย เหลืออยู่ประมาณนี้ บางส่วนก็ยังเหลืออยู่ บางตัวก็กินอยู่นะครับเนี่ยมันกินอยู่ ตัวนั้นกินอยู่ มันจะกินอยู่ประมาณนี้ มาวินมาแล้ว มาวินมาแล้ว <laughs> มาวิน อันนี้ลูกหลานนะครับเนี่ย เอาให้มันกินตอนไหนครับนี่แพะนี่
ตอนเช้าแล้วก็ตอน3 โมงเย็นทีหนึ่ง
อ๋ออาหันมาทางนี้ก็ได้ครับมันจะได้อันนี้
3 โมงเย็นเที่ยวหนึ่ง
อ๋อ
ให้กินวันละสอง
ตอนเช้าตอนเช้ากี่โมงครับ
ประมาณ7 โมงก็ได้2 โมงก็ได้แล้วแต่เราหากฐินมาให้มัน
อ๋อ
ได้ตอนเช้า
แล้วก็บ่ายสามอีก
บ่าย 3สองให้กินสองเวลา
ให้มันกิน คราวนี้แพะเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ยพอออกจากท้องแม่มาเนี่ย ใช้เวลาเลี้ยงกี่เดือนครับกี่ปีมันถึงโตแล้วเราถึงขายได้
3 เดือน
โอ้แพะเลี้ยงคือออกมา3 เดือนเราสามารถขายได้เลยนะแล้วตัวโตเลย
ขายได้
ขายนี่ขายได้เยอะไหมครับ
แบบว่า
ตัวละเท่าไหร่ สมมุติว่า3 เดือนออกมา
เขาเอาไอ้
เป็นช่างกิโลใช่ไหมครับ
ชั่งกิโลตัวผู้ตัวเมียขายเป็นแม่พันธุ์
อ๋อตัวผู้นี่ขายยังไงครับ
เดี๋ยวนี้เขาว่าโลละ160
โลละ160ตัวหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับกิโลมันได้กี่โล
พระตั้งแต่20 โลลงมา
อ๋อเอาตั้งแต่20โล
ได้ 160
คือตัวใหญ่กว่านั้นเขาไม่เอา
ได้อะได้แต่มันได้ถูก
อ๋อได้ถูก
ได้
คือ20โล คือจากร้อย12
20
กิโลถึง20 โลเนี่ยจะได้โลละ160แต่ถ้าสูงกว่า120ตัวหนึ่งสูงกว่าร้อย
สูงก็
20โล
20 โลขึ้นไปนั่น
จะอีกราคาหนึ่งจะถูกจะได้ถูกเนาะตัวหนึ่งเนี่ยก็จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับที่ขายได้แพงสุด
อีกราคาหนึ่ง 3,000ก็มี
อ๋อจะได้ประมาณ3,000นะครับตัวแพงสุด
สูงสุด
ตัวต่ำสุดขายได้เท่าไหร่ครับ
1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาท2,000แล้วแต่
พันกว่าบาทนะครับ คราวนี้ปีหนึ่งเนี่ย3 เดือนเนาะมันออกลูกแล้วมันโต แพะแม่หนึ่งเนี่ยออกลูกเนี่ยปีหนึ่งจะได้กี่ตัวครับ เยอะสุด
สามตัวก็มีสองตัวก็มีตัวเดียวก็มีแล้วแต่
อ๋ออ๋อแล้วแต่สี่ตัวได้ไหมครับ
นะ
สี่ตัวได้ไหม
สี่ตัวก็เคยมีแต่มัน
อ๋อแต่น้อย
นานครั้งนานครั้ง
คือแพะนี่ออกลูกเนี่ยแล้วแต่ความสมบูรณ์ของเขานะครับ
จ้ะ
อาจจะสี่ตัวปีหนึ่งหรือว่าสามตัวปีหนึ่งสองตัวปีหนึ่งก็ได้หรือว่าหนึ่งตัวต่อปีก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลี้ยงแล้วดูความสมบูรณ์ของมัน
เออ ออกทีหนึ่ง
ออก
ออกทีหนึ่งอ่ะสองตัวสามตัวสี่ตัวอย่างมาก้สุด
โอ นึก อ๋อผม
ออกครั้งหนึ่ง
อ๋อออกครั้งหนึ่งคือ อันนี้นะครับเข้าใจแกเข้าใจผิดเมื่อกี้เราถามว่าปีหนึ่งจะได้กี่ตัวแต่แกบอกว่าออกครั้งหนึ่งนะครับอาจจะมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว
อ่า สี่ตัวสูงสุด
ก็แล้วแต่ไม่ใช่ว่าแพะออกมาครั้งหนึ่งนี่ตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่มันออกมาหนึ่งตัวสองตัวหรือสามตัวหรือสี่ตัวก็ได้แล้วปีหนึ่งนี่ออกกี่ครั้งแพะ
แล้วแต่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ ปีหนึ่งถ้ามันสมบูรณ์ก็ สองครั้งบางทีก็ปีกว่าได้สองครั้ง ปี 2 เดือน
อ๋อ
3 เดือน
บางที คือประมาณ มันออกลูกนี่ก็ประมาณ 6-7 เดือนเนาะครั้งหนึ่ง
20 ฮะ20 วันทับก็มีมันออกลูกแล้วน่ะมันแล้วแต่แพะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์บางตัวก็เดือนหนึ่งทับ
อ๋อ อืม
คราวนี้กว่า
พอมันทับพอออกลูกมา
ลูกมันจะได้ขายแม่มันก็ ท้องได้2 เดือน 3 เดือน
อืมอืม มันอุ้มท้องเท่าไหร่ครับ
5 เดือน
อุ้มท้อง5 เดือนพอออกลูกมาปุ๊บประมาณวัยสุดเนี่ย
20 วันก็เดือนหนึ่งมันทับ
20วันมันก็ จะทับแล้วนะครับนี่ เอาเรามาดู
มันสมบูรณ์
นี่แพะ
มันกำลังท้องอะ
ตัวสวยๆเลยนะครับเนี่ยที่แรกผมนึกว่าจะ
เรา นมลงใกล้ออกแล้ว
เลี้ยงไอ้ ทำเป็น เลี้ยงไว้สวยงามนะครับที่ไหนได้เป็นเศรษฐกิจหน่อยตัวนู้นกินอยู่ครับเนี่ยมันจะกินเปลือกมันนะครับตัวนั้นนะเนี่ยตัวนั้นตัวโตมาก
มันก็ ขี้มันก็ นี่สงสัยจะเป็นพยาธิเนี่ยนะฉี่ยังกันนะ
อื
ฉี่มันเป็นเม็ด
ม
เดี๋ยวต้องได้ฉีดยาฆ่าพยาธิให้แล้ว
เนี่ย แก สงสัยว่าจะเป็นพยาธิฉี่เป็นเม็ดนะครับ
แต่ ฉี่มันไม่เป็นเม็ดในฉี่เป็นก้อนมันก็ฉี่วัวนี่มันจะเป็นพยาธิ
อ๋อ อ๋อ ขี้ เป็นก้อนนะครับไม่เป็นเม็ด
ถ้าฉี่เป็นเม็ดนะมันไม่เป็นพยาธิ
แพะจะ ถ่ายนะครับถ่ายเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆนะครับเนี่ยแต่ถ้าไม่เป็น เป็นเม็ดเป็นไอ้นี่เขาว่าสงสัยว่าจะเป็นพยาธินะครับ
เราจะได้ขีดโละคอกเลย
นะ อืม
ท่องไม่ท่องก็ขีดได้หมด
อ๋อเวลาดูแลก็ ฉีดยาพยาธิด้วยนะครับเวลาฉีดก็ฉีดหมดเลย
ขีดโละคอกเลย
นะครับนี่ แกทำคอกไว้สองชั้นนะครับนี่ชั้นบนเอาไว้ให้มันนอนด้วยนะอันนี้ชั้นล่าง แยกไหมครับตัวเล็กกับตัวใหญ่
ไม่แยก
แล้วตรงนู้นเห็นเลี้ยงไว้ยังไงเนาะตรงนู้น
อันนั้นมันอีก กลุ่มหนึ่งต่างหากเลยแยกเอาไว้
อ๋อของคอกหลายเจ้าใช่ไหมครับหรือยังไง
จ้ะ ถ้าเอามาไว้นี่เดี๋ยวมูนี่มันจะชนมันเลยแยกไว้ก่อน
อ๋อคือก็คือแยกว่าตัวเล็กที่มันกินอาหารไม่ทันแกก็จะแยกไว้อีกคอกหนึ่งนะครับ อืม เลี้ยงแพะทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
มดนี่มัน22 ตัว
22ตัวทางนู้นอีกคอกนู้นก็อีกของเจ้าหนึ่งเนาะ
นั่นของลูกชายแกะนะ
แต่ อ๋อ
แกะไอ้เอก
อืม อ๋อเลี้ยงแพะอันนี้22ตัวนะครับนี่แพะ อืม
ตอนแรกเต็มคอกเนี่ยขาย เหลือแค่เนี้ย
ก็ถือว่า ถ้าจะเลี้ยงเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้เนาะยายเนาะเพราะว่า เราไปหากฐินเนี่ยมันลำบากนะครับเราไม่ได้ปลูกไม่ได้นี่นะครับไปหาที่อื่นถ้ากฐินหมดนี่ปุ๊บแพะก็จะไม่ได้กินเลยกินอย่างอื่นได้ไหมครับเนี่ยแพะ
หญ้าก็กิน
อ๋อหญ้าก็กินนะครับ
หญ้านี่เปียมันก็กิน
อืมหญ้าก็กินนะครับเนี่ยแต่ว่าสะดวกก็คือหากฐินให้มันกิน นะครับ
มันมีโปรตีน
อืม
อ้วน
ปีหนึ่งนี่ขายได้เยอะไหมครับ
40,000 50,000
ปีหนึ่ง40,000 50,000เลยอ๋อ
ตามจริงยังเยอะแล้วตอนขายไปเรื่อยๆแล้วมันก็หมดแล้วก็ซื้อใหม่
ขายแม่พันธุ์ด้วยขายตัวผู้ด้วย
ขายแม่พันธุ์ด้วยแม่พันธุ์นี่ขายยังไงครับขายตัวเท่าไหร่แม่พันธุ์
ขายตัวผู้ แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ 7,000 8,000 ตัว
โอ้
แม่สาว รุ่นนี้ก็ 5,000 6,000แล้วแต่แพะสวยไม่สวย
อืม คือแพงสุดนี่ อืมคือแพงแพงสุด
มันอยู่กับตัว
ก็คือ7,000ถ้าถูกสุดประมาณเท่าไหร่ครับแม่พันธุ์เนี่ย
แม่พันธุ์ถ้ามันมีลูกแล้วก็เป็นหมื่นก็มี
อ๋อเป็นมื้อเมื่อกี้พูดว่า7,000ไม่ใช่นะครับ
7,000 8,000นี่แม่สาว
อืม
แม่สวยตัวสวย
อ่า
แล้วก็ถ้าแม่ลูกก็ 12,000 13,000ถึง 15,000
อืม
ลูก
ถ้าแม่สาวนี่คือแกบอกว่า5,000 6,000 7,000แม่สวย
8,000
8,000
แล้วแต่
แล้วแต่นะครับแต่ถ้าแม่แล้วก็มีลูกเล็กๆด้วยใช่ไหมครับ
ลูกประมาณเดือน2 เดือนนี่ก็
คือให้ลูกเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ
ให้ลูกไปด้วย
อันนั้นก็จะเป็นหมื่นนะครับ15,000 18,000ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ตกลงกันก็จะประมาณนี้
แล้วแต่ แพะสวยไม่สวยด้วย
อืม อ่า แสดงว่าแพะนี่เขาออกลูกไวอยู่เนาะแต่ว่ามันจะลำบากที่เราไปหากฐินเนาะ ไปตัดเอา
ถ้าเลี้ยงก็ต้องทนต้องอดเอา
อืม คราวนี้ตลาดนี่คือ
ตลาดไม่
เราขายเองหรือว่ามีคนมารับซื้อครับ
มีคนมารับซื้อถึงบ้าน
คือถ้าเราอยากขายเวลาไหนเนี่ยคือขายได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเขาก็โทรมาหาบางทีแพะยังไม่ทันใหญ่เลยเขาโทรมาถามแล้ว
อ๋อ อ๋อคือ
พวกพ่อค้า
เขาจะมีพ่อค้าประจำอยู่แล้ว อ่า คือเขาเอาไปกินใช่ไหมครับ อืมเขาจะเอาไปกินนะครับเอาไปทาน
เขมรมันให้เงินพ่อค้ามาซื้อ
อืมเขาว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับกัมพูชา
เขมรมันก็
จะให้
เอาส่งเวียดนามส่งจีนไปต่อไปเรื่อยๆ
อืมประเทศกัมพูชาก็จะซื้อไปว่าแล้วก็เอาไปส่ง
ส่งต่อ
เวียดนามส่งประเทศอื่นนะครับ อืมอันนี้เลี้ยงได้อยู่เนาะเป็นสัตว์เศรษฐกิจอยู่เนาะครับ อืม นี่แพะ ดูตัวเพิ่น ให้มันนะนี่ใกล้ๆ
นี่แม่สาวเลยนะ
นี่แม่สาวครับนี่
ท้องแก่แล้วนมลงจะออกวันไหนเลยเนี่ย
อืม
นม ขนาดแม่สาวนะดูนมมัน
อืม ครับ
เต็มบางขาเลย
อ่านี่
นั่นดูนมมันนะ
ไปแล้ว ครับ
นมดีได้นี่แม่สาวถือว่านมงามนม
อ่า
ใหญ่ดี
นมนี่
นมยวงนมมันใหญ่นี่มันใกล้ออกแล้วนี่
อืม แพะนี่ขายนมได้ไหมครับ
ไม่ได้
อืม
แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแพะพันนมแหละแต่ว่า
เออนมมันใหญ่ดีเนาะมันจะอันนี้ อ่า
ดูนมมันแม่สาวนมซ้ำนี่ก็ถือว่านมใหญ่แล้ว
อืม
นมเต็มวางขา แล้วก็ออกแล้ว
ครับ มาเล่นกัน
ว่าไฮวินมั้งตัวนี้แพะแม่แพะยายนี่แหละไฮวินนะ
อืม อืม
นี่ แล้วก็ออกของมันละ
นี่ อืม ให้มาวินแต่มาวินไม่ได้เลี้ยง <laughs> ยายเลี้ยงเหมือนเดิมให้หลาน
เปิ้นถาม ไหนตัวไหนจะให้มาวินว่าเออนั่นเอาตัวนั้นตอนนั้นยังน้อยเนาะยัง กินนมอยู่
ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับนี่ อยากรู้วิธีการเลี้ยงดูแลนะครับก็ติดต่อได้มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเผื่อมีคนสนใจอยากซื้อแล้วก็อยากสอบถามว่าเลี้ยงยากไหมทำยังไงนะครับ จะได้ ให้เบอร์โทรไปนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยได้ใช่ไหมครับ คือโทรมาสอบถามได้ใช่ไหมครับ
จ้า
สอบถามได้นะครับ
ถ้าซื้อตามบ้านนี่มันขวดละ300ถ้าซื้อ
นี่เบอร์โทรนี้เลย เดี๋ยวผมบอกให้นะครับ
มามันขวดละ100 กว่าบาท
0870691645 นะครับอันนี้
พอหายแล้วก็ละ
เบอร์ลูกชายแกนะครับชื่อเอกนะครับ แล้วก็เบอร์ข้างบนก็จะเป็นเบอร์โทร
กินเวลาละแก้ว นี่ก็หยุดกินแล้ว
ลูกสาวนะครับ
อันที่เดือนได้ก็เลย
0924062826 นะครับ
ลังหนึ่งมีแต่ขวดเดียวกัน
ลูกสาวชื่อนุ้ยนะครับข้างบนไอเบอร์สุดท้ายนะครับ
โหลหนึ่งกินหมดครอบครัวเลย
ขวดละ200
นี่ แกเตรียมมาไว้ให้ แพะแกนะครับนี่ให้แพะให้วัว
ขวดเดียว 300แต่ถ้าไปดูขวดละ
นี่ตรงนี้ แกใส่รถอย่างนี้มาเลยนะครับ
ให้แพะให้แกะ
ให้แพะให้แกะ นะครับ
170นี่
สำหรับ คลิปนี้ก็
ถ้าซื้อเป็นลังอ่ะ
จบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตาม
เขามาส่งถึงบ้านเลย
กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับสวัสดีครับ
ให้